สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jay Amm Jamwow วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจหนึ่งนะ ที่ห้างบิ๊กซีแห่งนี้นะคะ ภารกิจนั้นก็คือตามหาหม้อหุงข้าวลูกใหม่ค่ะทุกคนไปดูกันเลย
ผมเลือก
มาดูรองเท้านะคะ คุณเจ คุณเจมาดูรองเท้า เลือกเลย จ่ายเอง <laughs> พูดเหมือนจะเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
พูดเหมือนจะเลี้ยงแต่ก็ไม่เลี้ยง
เลี้ยงอะไร
เลือกเลยเลือกเลย จ่ายเองนะ หยิบมาแล้ว <laughs> หยิบมาแล้วนะคะ โชว์โชว์โชว์ <laughs> ชอบแบบนี้ ภารกิจวันนี้คือ อุ้ย เอาอันนี้
เอ้ยเลือกเลย
เอาอันนี้
เลือกเลย
อืม ภารกิจวันนี้คือมาซื้ออะไรคะ
ไม่รู้
<laughs> อันนี้น่ารัก เปิดมันด้วยอ่ะ
โลโลเล็กมาก
เนี่ยเป็นอุ่นทิพย์
ตัวโลเล็กมาก อันนี้เลยหายเลย อันนี้มุดเลย
มุ่นนะ อันนี้น่ารัก
โลเล็กมาก เลยเลย อืมเป็นเป็นกี่โมงเนี่ย สองโมงเลย
ภารกิจของเราวันนี้ไม่ได้บอกทุกคนสักทีหนึ่งนะคะ มาซื้อหม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวที่บ้านเรามันพังแล้วนะ อันนั้นคือรุ่นเดิมป่ะ ป๊าป๊าอันนั้นคือรุ่นเดิมไหม รุ่นเดิมของเราเป็นรุ่นนี้นะคะ สีนี้เลยเนาะ
อืม
แต่ว่ามันพังแล้วนะคะ ก็เลยต้องมาซื้อใหม่ เหมือน มันเป็นอะไรไม่รู้มันไหม้นะ ข้างใต้ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ไม่ติดอีกเลย ก็คือเหมือนไฟฟ้ามันจะลัดวงจรนะคะ
ห้า ห้าร้อยเก้าเก้า
ก็ซื้อของถูกอีก
ไม่ใช่
<laughs> เอาตัวไหนคะ
เป็นไรนะ
ไปดูไปดู คุณเจจะเอาตัวนี้นะคะ ห้าเก้าเก้าแต่มันไม่ลดนะ
มันเคลือบทั้งนอกทั้งในเลยค่ะ
แต่เราอยากได้ตัวนี้ ฟิลิป
ตอนนี้ตอนนี้ถุงอยู่กรุงเทพเหมือนกันค่ะแต่ถ้าพี่จะซื้อแบบนี้นะตอนนี้น่าแพงกว่า
เอาก็ตัวเดิมที่ตัวเองมาจับไง
ใช่ตัวเคลือบมันสวยกว่ามันเคลือบทั้งนอกทั้งในเลย
แต่ แต่ว่าตัวนี้คือ
ฝ้ากันแน่นดีนะ
ใช่
แต่ตัวนี้คือเราเห็นเลยว่าข้าวสุกไม่สุก
ใช่
<laughs> ตัวรู้ตัวต้องชิม
<laughs>
อืม อันนี้คือ
อันนี้รับประกันเท่าไหร่อะคะ
สองปีค่ะ
สองปี
อันนี้คือใช่แบบอืม
หมุนใช่มันทำซุปได้
หมุน
ถ้าเกิดว่าเราจะหุงใช่ไหมคะแล้วก็หมุนตรงนี้มาหนึ่งครั้งพอมันสุกแล้วก็ไฟมันจะดีดมาที่วอร์มเอง
อืม อืม
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมุนมาตรงนี้ได้เลยมันก็จะทำความร้อนของมันอยู่เรื่อยๆเลย
ต้มน้ำอ๋อต้มน้ำเฉย
ใช่ค่ะทำซุปอย่างเงี้ยค่ะ
ทำซุป
อืม
กินชาบู
<chuckles>
ไม่มีหม้อชาบู
ๆก็ก็ก็คือตุนตุนได้
ตุ๋นได้ใช่มันก็จะเดือดแล้วก็ตัด แล้วก็เดือดใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วก็เดือดขึ้นมาใหม่อ๋อ
อืมเหมือนกับ ต้มต้มอะ
ใช่
ทีนี้เราก็จะมาดูเครื่องปั่นนะคะ อ้าว ตรงนี้ก็มีหม้อหุงข้าวอีก ตรงนี้ก็มีหม้อหุงข้าวอีก
เอ็นี่ต้องอะไรกัน นี่
ใช่ นี่น้องน้องน้องอยากได้อันนี้มากเลย
เออเอาเอาเอา
เอาได้เหรอ
ทีนี้มันเป็นพลาสติก
แต่แต่น้องเห็นใน Shopee ร้อยกว่าบาทเองนะ
ที่ไงมีทุกอย่าง
ไม่แต่อันนี้คือเราได้เห็นไง แต่ Shopee เราไม่รู้นะ
อันนี้เป็นพลาสติกเอาเป็นแก้ว
อะไรอ่ะ
เรากัน
เป็นพลาสติกเหมือนอันนี้
ไม่ใช่ไอ้นู้น
ไอ้นี่อะ
ที่ว่าจะปี้
เออ เป็นพลาสติกเหมือน
แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้กี่กี่กี่ลิตรเดียว
สองลิตร
อ๋อไม่รู้ได้
เดเอาเดออโต้เด อุ้ยนักอีกเลย เอาไหมซ่องเอากา อันนี้มีประกันไหมคะ เนี่ย
ตัวนี้
สีเขียวเนี่ยนะ อ๋อ ประกันหนึ่งปี ประกันอะไรบ้างคะ มอเตอร์
ตัวนี้
เหลือเท่าไหร่นะตัวนั้น เออ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันเป็นแก้วอะป๊า
ตัวนี้รับประกันกี่ปีอ๋อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
เออ
หาป้ายรถก่อน เออ อันนี้ยี่ห้ออะไรคะ คาซาว่าเหรอ เขากำลังเช็คราคาให้อยู่นะคะ สามเก้าเก้าเหรอคะ
ตัวตัวรถไหมรถไหม
อันนั้นก็สองเก้าเก้าไง
อืมตัวนี้
ตอนนี้คือกำลังลังเลนะคะหม้อหุงข้าวได้ไปแล้วนะ
อันนี้คือ อันนี้คือกลาง อันนี้คือ
แล้วก็มาดูเครื่องปั่นนะคะ ทีนี้
อันนี้รับประกันเท่าไหร่
กำลังลังเลระหว่างสองรุ่นนะเป็นสีเขียวกับหัวสแตนเลสที่เจถืออยู่นะคะ
หนึ่งปีเหมือนกัน เออป๊าป้าเป็นแก้วดีกว่า
ราคาเนี่ยก็ แพงกว่ากันนิดหน่อยนะคะแต
มียางรอง
ไม่มี่ปุ่มไม่มีจับ
อันที่แพงกว่าเนี่ยมันเป็นโถแก้วนะมันน่าสนใจมากนะคะ
ที่จะเป็นโถแก้ว
เนื่องจากเป็นโถแก้วเนี่ยแน่นอนว่าการใช้งานเนี่ยย่อมดีกว่านะคะ เพราะว่าล้างทำความสะอาดอะไรก็สะดวกนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
แต่สมมติว่าถ้าเราจะใส่ใบมีดเดียวได้ไหมไม่ได้
ตรงใบพัดเหมือนที่เขาเอาออกมาให้ดูเมื่อกี้นะคะ
สองสองสองแบบนี้ได้
มันสามารถถอดได้นะถ้าเราเอ่อปั่นน้อยเราก็ถอดใบพัดด้านบนออกนะคะ
อ๋อคือสองนี่อันนี้ ได้ใช่ไหม
เหลือแค่
คืออันนี้คือไม่ได้
สองใบนะ แต่ถ้าเราปั่นเยอะปั่นหมูอะไรแบบนี้นะคะเราก็ใส่ไปสี่ใบเลยนะก็
สมมติสมมติสมมติ อ๋อได้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคือมันด้วย
อืม
สะดวกด้วยนะคะ
งั้นถ้าเรา
ก็เลยลังเลกันนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้เจ้านี่ละค่ะไปครอง ไปกันต่อ
ไปเลยไปดูรองเท้าเผื่อมีรองเท้าผ้าใบ
ไปดูรองเท้าผ้าใบต่อ
เออไหนบ้านไหนบ้านค่าอะไรบ้าง
นานๆนานๆทีจะได้เดินมานะคะ อ๋อขาดไอ้นี่ เอ่อ อะไรนะ ครีมนวดผม
อืมซื้อเฉยเลย
แล้วก็ขาด อะไรอีกอะ ครีมที่นึกออกก็มีแค่ครีมนวดผมแหละ ขาดกระเป๋าด้วย ขาดกระเป๋า
ว่า ว่าเลย ว่าเลย
นี่ไง
เออว่าเลย
ขาดกระเป๋านี่
ว่าเลย
สวยน่ารัก
<laughs>
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในโซนของใช้ในครัวนะคะ ก็มาดูกระทะกันนะคะ ดูอย่างเดียวนะ เพราะว่ามีเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังอยากได้นะ ทุกครั้งที่แอมมานะ แอมก็จะชอบเดินมาแถวๆนี้นะคะ มันจะมีของลดราคาแบบนี้นะ น่าซื้อมากๆนะคะ ทุกคน แล้วมันใช้ดีด้วยนะ เคยซื้อไปครั้งหนึ่งแล้ว คุณเจเล็กกระทะของเขา น่าพับจีก็มาจ้า <laughs> มาเร็ว ไอ้ไก่ตายก่อน อย่ามาเล่นแถวนี้ โอนตินนี่แหละ อ่ะ ของฟรีเห็นไปไม่ได้นะ โชว์กล้องหน่อยเร็ว <laughs> ซื้อเท่าไหร่ถึงลดยี่สิบห้าบาท ต้องซื้อเท่าไหร่ ต้องซื้อให้ครบสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ชนิดผงเนอะ
ไม่ แบบไหนก็ได้ไหม
ไม่ใช่ชนิดผง
ไหนดูดิ
นี่ไงชนิดผง
และ ยู เอช ที อันนี้คือ ยู เอช ที นี่ นม ยู เอช ที อันเนี้ยเขาเรียกอะนะ
ไม่คุ้ม
เราอยู่ในโซนของนมกล่องต่างๆนะคะ ยี่ห้อต่างๆ แบบต่างๆนะ เราอยู่ในนี้กันนานมากนะคะ เพราะว่า เถียงกันว่าจะกินอันนี้จะซื้ออันนั้นจะเอาอันโน้นนะคะ ไม่ลงซักทีหนึ่งนะคะ ความคิดเห็นยังไม่ลงกันนะ แล้วเขาก็มีนมเลือกให้เลือกเนี่ยเยอะมากๆนะคะ นี่มาดูนมเปรี้ยวอีกแล้ว นมเปรี้ยวแล้วก็โอวัลตินนะคะ ก็เลือกไปเลือกมานะ นี่งงงงไปหมด อยู่ในดงนมนะคะทุกคนค่ะ มาดูข้อสรุปกันค่ะ งั้นสองแพ็คหกสิบบาท
ใช่
ก็เอาเลยสองแพ็ค เอาสักหกสิบบาท
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
หรือจะเอาสักนี่เก้าสิบบาท
สี่สิบ สองแพ็ค
สามแพ็คไปเลย ไป
ก็ไปเอาหนม
เดินต่อไปค่ะทุกคน พวกขนมอะไรแบบนี้เราไม่เอาแล้วนะป๊าป๊า อันนี้ก็มาเดินอยู่ในโซนขนมนะคะ นี่ ขนมเยอะมาก แต่เราก็เลือกแค่เอลเซ่กล่องเดียวนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าให้คุณเจกินนะ นี่ ไป ต่อไป ต่อไปต่อไปไปไหน เดี๋ยวจะเข้าโซนของสดแล้วนะคะ เพราะว่าจะไปซื้อของสดเติมตู้เย็นกันนะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นการพากย์เสียงแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราเดินมาใกล้กับลำโพงนะคะ แล้วเขาเปิดเพลงที่แอมคิดว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์นะ ก็เลยปิดเสียงในคลิปแล้วก็พากย์ดีกว่านะ อันนี้ก็มาดูท้องปลาแซลมอนนะคะ แอมคิดว่าเอามาทอดกรอบนะ ก็น่าจะอร่อยนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อนะคะ มาดูเฉยๆนะ ก็แค่คิดเมนูไว้นะคะ อ่ะ มาดูค่ะต่อไปเราจะไปดูอะไรกันอีกนะ นี่แล้วก็หันมาเจอแผนกเครื่องปรุงค่ะ อ่า แล้วก็เรากำลังเดินไปหยิบน้ำปลาทิพรสนะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆนะ แต่อันนี้คือใช้จริงนะคะ ใช้ที่บ้านนะ คิดว่าทิพรสเนี่ยก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาไม่แพงด้วย แต่พวกเราก็เอ่อไม่ได้ใช้กันเยอะนะคะทุกคน อ่า โอเค มาดูต่อนะคะว่าพวกเราจะไปซื้ออะไรกันอีกค่ะ เข้ามาในโซนของไส้กรอกนะคะ พวกเราชอบกินไส้กรอกแดงแบบนี้นะ แต่ก็ไม่ได้กินบ่อยนะคะทุกคน กลัวว่าทุกคนจะคิดว่า เอ๊ะ กินบ่อยไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้กินบ่อยนะ ก็คิดอยากจะกินนะ ก็เลยเอามาซื้อกันนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาซื้อนะ แต่เดินผ่านพอดีนะคะ และก็ซื้อเต้าหู้ไข่ไปด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยแอมกับเจมีเมนูอยู่ในใจแล้วนะ ก็คือเอาไปใส่ในแกงจืดนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้ มันก็จะได้ฟีลคล้ายๆกับ กินสุกี้นั่นแหละเนาะ ใส่เส้นวุ้นเส้นลงไปด้วยนิดหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย และอีกเมนูหนึ่งนะที่แอมคิดไว้นะ แอมแอบเห็นใน TikTok นะคะ ก็คือเอาไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดนะคะ แล้วก็ทำเป็นกะเพราเต้าหู้นะ ก็น่าจะอร่อยนะคะ อันนี้ไม่เคยทำเหมือนกัน ต่อมานะคะ เราก็เดินมายังแผนกของสดจริงๆแล้วนะ นี่ก็จะมีทั้งหมูทั้งไก่เลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าพวกเราเนี่ยจะเลือกซื้ออะไรกันบ้าง โซนนี้เป็นอีกหนึ่งโซนที่เลือกนานที่สุดนะคะเพราะว่าคุณเจเนี่ยเขาพิถีพิถันในการเลือกมากนะคะ
เอาอะไรจ๊ะ เอาเอาหมูหมูเส้นหนึ่งไป
เลือดนะอันนั้นเลือด
เลือกนู่นเลือกนี่เลือกนานมากๆ เรื่องเยอะมากๆด้วยนะคะทุกคนไปดูกันค่ะ
ฮะ หมูเส้นเอาสักเส้นหนึ่งเนาะ หมูเส้นนะคะ อันนี้เป็นเครื่องในเหรอป๊าป๊า อันนี้เป็นเครื่องในหมู เครื่องในหมูเหรอป๊าป๊า มีมีมีไส้ไอ้นี่ไหมอะป๊าป๊า ไส้อ่อนอะ นี่อะไรอะหัวใจเหรอ
หัวใจหมู
น่าเอาไปผัดกินหรอ เอาล่ะ เราต้องเลือกหมูเส้นนะ เอาเอาอันนี้ป๊าป๊าแปดสิบสองบาทนั้น
เอ๊ะ
ข้างในอ่ะ อ่าใช่
ไม่เอา
ดูด้วยว่าถ้ามันมีแค่เนื้อขาวก็ไม่เอา เอาที่มันมีเนื้อแดงๆติดด้วยน่ะ
ไม่สวย
ไหน
แล้วไม่แล้วไม่เอาอันที่มันลดแล้วอะ
เส้นนี้ละสวยไหนเราที่มันลดแล้ว
ต่อไปนะคะก็เดินมายังโซนผักนะ แอมมาหาผักสลัดนะคะที่เอ่อเป็นผักสลัดเอ่อ Red Oak หรือว่า Green Oak อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จะเอามากินเป็นมื้อเย็นนะคะ ซึ่งอ่าเรามาผิดห้างนะทุกคน ครั้งก่อนเนี่ยเรามาซื้อที่โลตัสนะคะ แต่วันนี้เรามาบิ๊กซีนะ มันก็เลยหาไม่เจอนะ เนี่ยมันจะเป็นถุงคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่มัน ยี่สิบบาทเอง ซึ่งถุงนี้มัน ห้าสิบเก้าบาท แล้วเราก็คิดว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันแพงจัง แต่จริงๆคือผิดห้างนะคะ แล้วก็ผิดยี่ห้อด้วย <laughs> เพราะว่ามันขายกันคนละห้างนะทุกคน เออ เป็นความงงๆดีนะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้มานะ เพราะว่าพอไปอีกห้างนึงเนี่ย มันก็หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มานะ ก็อันนี้ก็เดินดูเฉยๆนะคะ ตรงนี้
อ้าวอ้าวอ้าวไปไหนอีก ขนม ขนมอีกแล้วนะคะ ขนมอีกแล้ว นู่นนู่นป๊าป๊า นู่นขนมป้ายเหลืองเยอะมากเลย <laughs> วัยรุ่นป้ายเหลืองนะคะ เห็นป้ายเหลืองไม่ได้วิ่งเข้าใส่ตรงนี้จะเป็นโซนขนมปังนะคะ หรือว่าขนมสดนะ เขาก็จะทำสดๆ แล้วก็ไอ้นี่เนาะเอาอะไรคะ เอาอะไรคะคุณสุ มาดูนะคะว่าคุณสุจะเอาอะไร ครุ่นคิดมาก
เดี๋ยวรอให้เขาพี่ก่อน
<laughs> อ๋อ เราให้เขาปิดก่อนเหรอ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซน Beauty แล้วนะคะ Beauty Zone นะโน่น ไฟดับเลย ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่เราจะมาซื้อ Conditioner นะคะ น้องอยากได้เป็น conditioner อย่างเดียวอ่ะป๊าป๊า
เข้าใจเลย
เอาขวดใหญ่ไปเลยเนาะไหนอันนี้มันแชมพูเด้อ นี่เหรอ อันนี้เหรอ ใหญ่ไหมหรือว่าอันข้างล่าง
ขวดเดียวขวดเดียวเป็นยังหนัก
ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแชมพูนะคะ
จริงด้วย เออ
conditioner เนี่ยมัน มันจะมีแบบนี้นะ
แต่ว่า
ซึ่งมันก็แพงนะถ้ามันไม่จัดโปรอ่ะถือว่าแพงอยู่
แต่ว่าแต่ว่าถ้าซื้อวันนี้ซื้อวันนี้ตัวว่า
ใช่แต่
ผมว่า
แต่ป๊าป๊าคือ เรามีไอ้แชมพูเนี่ยเต็มบ้านแล้วอ่ะ <laughs>
ก็คือคือเราคือเราคือเราใช้ได้
แต่ป๊าป๊าก็ไม่ค่อยสระผมไงผมก็มีอยู่เท่านี้ เท่านี้
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ไม่ช่วงนี้น้ำไม่ไหล
<laughs> ช่วงนี้น้ำไม่ไหลป๊าป๊าไม่ค่อยได้อาบน้ำนะคะ
ต้อง ต้องพูด
ออนนี้แหละเขาว่าของเราเนี่ยนะคะ ปกป้องจากผมทำสีแล้วก็จากการดัดนะ ออนนี้นะ
ไอ้ไอ้นั่นเป็นแชมพูหรือว่าครีมแชมพูอันนี้ครีมนวด
เอานี่แชมพู นี่ครีมบำรุงผม
นี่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 เลยของของของผม
อ๋อดูฝานะฝามันจะสีต่างกัน โอ้ยไฟนี่เหมือนกระสือเลย
ไปเดี๋ยวเริ่มรูปอะไรกันได้ก็
มารอดูกันนะคะ ขนมปังปอนคือผู้ชนะในวันนี้นะคะของอะไรอ่ะ ไหน We are fresh นะคะไม่รู้ของอะไรเหมือนกันไป
กินกินไหมล่ะ
กินเพะไป
จะเอา
นี่นะคะ ซื้อของเสร็จแล้ว พันกว่าบาท บินยาวมาก ไปจ้าเดินออกกัน นี่ก็เดินออกมาข้างนอกแล้วนะคะ มาที่รถของเราแล้ว ก็ไม่ได้ซื้อรองเท้าอีกตามเคย <laughs> ออกมาแล้วเขาก็ปิดใช่ไหมแบบว่า
อืม
<laughs> เพราะเราเลือกของกันนานนะคะ เลือกของกันเยอะนะ เดินเล่นกันซะเยอะนะคะ ก็เลย <laughs> อดซื้อรองเท้าเลย วาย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  <laughs> พอดีรองเท้าของเจเนี่ย พื้นมันเป็นรูแล้วนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนนะแอมก็เลยจะซื้อรองเท้าของแอมด้วยนะ เพราะว่าแอมไม่ได้ซื้อนานแล้วแต่เจเขาซื้ออยู่บ่อยนะ
เดี๋ยวพอ
แต่คือเขาใช้ทุกวันนะคะ
เดี๋ยวพอจะซื้อขอปิด
พอจะซื้อเขาก็ปิด อ่ะ
อืมมันเป็นเหนื่อยนะ
เต็มท้ายเลยนะ วันนี้คือเต็มท้ายเลย
อันนี้อันนี้อันนี้กินเลยไหม
กินเลยก็ได้ค่ะ เอาไปไว้ไหนอะไว้ข้างนี้หรอ ไปแล้วจ้า